ล้มเหมือนขาจะพลิก
สวย ดูเข่าทั้งวัน
ไม่เหมือนเขาน้อยที่บ้านเหรอ
ไม่เหมือนวันนี้แหละแต่ไม่มีหมวก
เพราะว่าข้างหลังนะคะก็คือภูเขาไฟฟูจิซึ่งแบบว่าวิวสวยมากๆจะได้แบบได้รูปสวยๆต่อคิวนิดนึง
กลับมาพบกับช่อง Bank Society สำหรับทริปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นวันที่ 2 กันนะคะ เรายังอยู่กันที่จังหวัดยามานาชิ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของภูเขาไฟฟูจิ และยังอยู่ใกล้กับทะเลสาบคาวากุชิโกะอีกด้วยนะคะ ซึ่งการเดินทางในวันแรกของพวกเราทั้ง 5 คน เดินทางจากประเทศไทยมาลงที่สนามบินนาริตะค่ะ โดยเดินทางเข้าเมืองโตเกียวด้วยรถไฟ JR สู่สถานีชินจูกุ และขึ้นรถบัสเดินทางต่อสถานีชินจูกุ สู่สถานีคาวากุชิโกะ ซึ่งพวกเราได้จองรถเช่ามาจากประเทศไทยมาก่อนแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปติดตามชมการท่องเที่ยวในวันที่ 2 กับสถานที่ไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ เช้าวันที่2นะครับ ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ตื่นมาก็อากาศโปร่งนะครับผมส่วนด้านหลังผมก็จะเป็น ฟูจินะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับฟ้าเปิดมากครับ ยอดภูเขาไฟฟูจิแบบสวยมากเลยนะครับฟูจิไม่ขี้อายนะครับ หน้านี้ก็แบบเมฆไม่มีเลย
ฟูจิเป็นไงบ้างครับ
ใหญ่มากพี่แบงค์ใหญ่ใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลย
เดี๋ยวเราไปไหนต่อครับตอนนี้
ก็เดี๋ยวไปลองดูนะคะ อุโมงค์เมเปิลเนาะที่เรามากันตอนกลางคืนแล้วค่ะว่าช่วงกลางวันช่วงเช้าๆที่ไม่มีคนเลยอย่างที่บอกคือโรงแรมที่เราพักอะค่ะอยู่ใกล้มาก ก็เลยมาเดินดูกันตอนเช้านิดนึงว่าพอบรรยากาศไม่มีคนอากาศตอนเช้าๆอุโมงค์เมเปิลอะสภาพจะเป็นยังไงจะสวยขนาดไหน เห็นไหมพี่แบงค์มันก็เริ่มแบบแดงๆแล้วนะ
พอตอนกลางวันเหมือนแดงกว่าตอนกลางคืนเนาะ
ไปเดี๋ยวไปเดินดูกันจ้า
นี่นะครับ ในส่วนตรงนี้ถ้าตอนใบเมเปิลมันสีแดงนะก็จะร่วงลงมาครับ อยู่ในคลองอันนี้ ก็จะสวยมากนะครับ
ใช่ เมื่อวานนะคะ มีร้านที่เขาขายรูปของที่ระลึกอะพี่แบงค์เขาก็จะมีรูปตอนที่แบบว่าตัวใบเมเปิลทั้งหมดอะร่วงมาแล้วค่อนข้างสวยเลย ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีเหลืองของใบแปะก๊วยพี่แบงค์ดูดิสวยไหมนี่ขนาดคือยังไม่แดงมากนะ ก็ค่อนข้างสวยแล้ว แต่ถ้ามันร่วงมาเต็มทั้งหมดปูไปด้วยแบบใบเมเปิลเหมือนพรมเลยค่ะ
แต่เราเสียดายเรามาไม่ถึงกับเปลี่ยนสีแบบแดงๆเนาะ
ยังไม่แดงมากพี่แบงค์คิดว่าไงอีกสักกี่วันกี่อาทิตย์มันถึงจะร่วงเต็มที่คะ
น่าจะอีกสักครึ่งเดือนได้เนาะ
อย่างที่บอกค่ะ เรามากันวันที่1 พฤศจิกายนเลย ช่วงนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้ว เรายังพักกันอีก1คืน แล้วเดี๋ยวเผื่อถ้ามีโอกาสดีๆ ลองมาดูตอนกลางคืนกันอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าอยู่ไกลมากอย่างที่บอก
ใช่ อยู่ใกล้เดินมาแค่นิดเดียวก็ถึงแล้วอ่ะ
ร้านอาหารที่นี่ก็เยอะอยู่แล้ว ก็คงจะได้เดินมาเที่ยวกันอีก วันนี้ก็มากันตั้งแต่เช้าตอนนี้อยู่ประมาณ7 โมงกว่าๆ8 โมงทำให้ยังไม่มีคนเลยค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูกันนะ
โอเคครับ หลังจากที่ข้ามสะพานมานะครับ โซนนี้นะครับก็จะใบไม้เปลี่ยนสีแดงมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับ
นี่ไงพี่แบงค์ ถ้าเวลาใบไม้มันตกอะเนาะ มันก็มีแบบหลากหลายสีเลย เขาถึงเรียกว่าเป็นอุโมงค์เมเปิลทั้งสองฝั่งอะเขามีต้นไม้คุมล้อมมาคล้ายๆอุโมงค์เลย
ใช่ครับ แล้วก็ใบไม้มันก็ระยะระยะลงไปในคลองเนาะ
สีส้มสีแดง สวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยค่ะ ไป
ตายครับ
ชอบไหมคะพี่แบงค์
ก็ชอบแบบบรรยากาศดีครับ
ก็เน้นแต่งตัวกันหน่อยนะคะ ให้แบบว่าเข้ากับธีมคิดว่าสีเหลืองสีแดงก็แลดูเข้ากับตัวใบเมเปิลที่เปลี่ยนสีเนาะพี่แบงค์
แต่ใบเมเปิลตอนนี้ยังแดงไม่หมด
ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ลองปักหมุดตามมานะคะเขาเรียกว่าน่าจะเป็นอุโมงค์เมเปิลแต่ภาษาอังกฤษจะเรียกว่ามิโมจิเทนเดนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้า เดินมาข้ามสะพานนะพี่แบงค์ช่วงเนี้ย
ใช่
ยังแบบแดงเยอะกว่าทางโซนข้างหน้าเยอะเลยพี่แบงค์ถ้าเพื่อนๆนะคะ ได้ตามมาเนาะต้นเดือนพฤศจิกายน คิดว่ากลางๆเดือนหรือปลายๆเดือนนะคะ ก็จะน่าจะ
เปลี่ยนสี
แดงเต็มที่เลย
มันจะสวยกว่านี้เยอะเลย
เนี่ยดูสิเนี่ยแดงขนาดนี้เลยสวยมากเลยค่ะนะคะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ตามมากันได้นะครับ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ กับการพามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่คาวากุชิโกะเนาะ ตรงนี้ที่เราพูดกันก็คืออุโมงค์เมเปิลหน้าก็จะมีฟูจิซังอยู่ข้างหน้าเลย
โมเมเปิล ไปดูฟูจิกันต่อครับ
งั้นเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันค่ะ
ไปกัน
พี่ไม่กล้าลงถนนพี่กลัวมันเกิด หนึ่งสอง จูงไปอีกคันหนึ่ง
นี่คุณดิ
bye bye
มา
เขาให้ปัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ป่ะ เหมือนไม่ได้ปัด
อันนี้บรรยากาศหน้าโรงแรมเลยนะครับ
สุดรูปยังไม่
ก็สามารถถ่ายรูปกับฟูจิได้เลยครับ
ขับรถยากไหมคะพี่แบงค์
ไม่ยากครับเพราะว่ามันเลนซ้ายเหมือนประเทศไทยเนาะ
เหมือนเลยเนาะ
นะ
ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างก็เหมือนการขับที่ไทยเลย
แต่แค่เราไม่รู้ทางนี่มัวมานะครับตอนนี้แต่เดี๋ยวเราไปแวะ LAWSON ที่เห็นฟูจิก่อนนะครับ
หาอะไรทานก่อนขับรถดีๆค่ะ มันมี อันนี้ก็คือ LAWSON นะคะ ที่อยู่บริเวณแถวสถานีคาวากุชิโกะเลยที่ทุกคนมาลงเดินมาอีกหน่อยก็คือจะเจอ LAWSON เนาะก็เป็นร้านอาหารเนาะแต่เมื่อกี้อย่างที่เห็นคนต่อคิวกันเยอะเลยเพราะอะไรเพราะว่าข้างหลังนะคะ ก็คือภูเขาไฟฟูจิซึ่งแบบว่าวิวสวยมากๆใครที่มาตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปเลยที่ควรจะต้องแบบมาถ่ายพี่แบงค์พอทานอาหารอะไรเสร็จที่LAWSON ก็มาถ่ายรูปได้เลย ต้องต่อคิวกันด้วยนะ เพื่อจะได้วิวสวยๆแล้วคนถ่ายก็ต้องไปอยู่อีกฟากถนนนะคะ ตรงเนี้ยเขาก็จะมีตำรวจเอาไว้บริการด้วย
คอยไล่ <laughs>
ห้ามแบบห้ามเกินห้ามเกินแต่มันก็สวยจริงๆเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะข้างหลังภูเขาไฟฟูจิค่ะ
ห้ามเกิน
น่ากินสั่งให้หน่อย เดี๋ยวที่ต่อไปนะคะ
ที่
เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเจดีย์ชูเรโตพี่แบงค์
ครับผม
เขามันมีอะไรบันไดขึ้นเขาบอกประมาณ400ขั้นเลยไหวไหม
สู้ปะ
ต้องถามสมาชิกก่อนสมาชิกจะไหวไหม
สมาชิกไหวไหมครับ
400ขั้นนะ
หลบรถหน่อย
ที่เจดีมันมีอะไรพี่แบงค์เคยขึ้นมาไหม
ไม่เคยขึ้นแต่ว่ามันมีเสาโทโรอิปะ
คาดว่าช่วงซากุระใช่ไหมพี่น่าจะสวยใช่ไหมถ้าช่วงหน้าซากุระค่ะ ก็น่าจะเป็นช่วงมีนาเมษาเขาว่ามันจะค่อนข้างสวยเลย ตัวดอกซากุระจะบานเต็มเลยนะคะ ตรงถ่ายรูปแถวแถวเจดีก็ได้เลย รอบนี้เรามาแล้วก็คาดว่าเห็นตัวใบไม้เปลี่ยนสีแถวแถวเจดีจริงๆพี่แบงค์รู้ไหมว่าเสาโทริอิเขามีไว้ทำ
ไม่รู้นะครับมีไว้ทำไมครับ
เท่าที่ไปศึกษามาค่ะ เขาก็บอกว่าเสาโทโรอิเนี่ยแสดงถึงถ้าเราผ่านประตูหรือเสาโทโรอิไปแล้วอะค่ะ ข้างหลังอะก็จะเป็นดินแดนของเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้
อ๋อ
ก็บอกให้เราแบบทำตัวสำรวมด้วย ให้อธิษฐานเรื่องดีๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเดินขึ้นไปเลยไหวป่ะพี่แบงค์400ขั้น
ได้ ไหวครับสู้ครับนี่ครับเรามาถึงจุดที่เขาเดินแล้ว
ไป
นี่นะครับก็จะเป็นทางขึ้นไปนะครับก็คนก็มากันเยอะอยู่นะครับ ก้าวแรกไม่เป็นไร
เราต่อไป
ก้าวต่อไปยังไงดีครับ
รอตรงนี้นะ เราเนี้ยฟ้ามันเปิดยิ่งถ้าพี่โพไปถ่ายข้างบน ก็สวยมาก นี่ค่ะ400ขั้นของแท้
สุดยอดไหวปะวะ เหนื่อย
นะครับ
มันจะมีอยู่2ทางขึ้นค่ะ ทางแรกอย่างที่เห็นอะเนาะก็จะเป็นทางบันไดขึ้น ระยะทางก็ประมาณอยู่400ขั้นพี่แบงค์
400
แต่อีกทางหนึ่งนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ ก็จะเป็นทางเหมือน slope หน่อยนึงแต่ไม่มีบันไดจุดมุ่งหมายเดียวกัน แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นบันไดหรือ slope ดีพี่แบงค์ว่า
พี่ว่า slope ดีกว่า
slope นะพี่อันไหวใช่ไหม slope นะ <laughs> ไม่ไหวก็ต้องไหว
ตอนนี้ไม่อยากคุยกับใครแล้ว
ไปงั้นเดี๋ยวเดินกันต่อค่ะไป
เป็นไงครับพี่โบมาทาง slope แล้วเป็นไงมั้ง
คิดว่าโอเคกว่านะใช่ไหม
รู้สึกว่าบันไดเหนื่อยกว่าใช่ไหม
คิดว่าถ้าเดิน slope ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆน่าจะดีกว่า
trekking ไปเรื่อย
ถ้าเพื่อนๆได้ลองมานะคะ ก็ลองดูลอง compare กันดูเนาะว่าบันไดหรือ slope จะดีกว่ากัน เดี๋ยวเราลองเดินทาง slope ไปดู เอาไว้เขาแพ้ เอาไว้เลยเอาเราขายก็คือขายตรงนี้เลยนะ
เป็นไงบ้างครับพี่ส้มดิ
สบาย ถ้าไม่ขึ้นมานะ
ถ้าไม่ขึ้นมานะ
สบายแล้ว
<laughs>
ตอนนี้เราลำบาก มาให้รู้ว่าจะไม่มาอีก
เราถึงขึ้นทางกันยังครับเนี่ยครับพี่โบ
ถามพี่อันครึ่งทางยัง 30%
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมพี่อาน นี่นะครับเห็นหลังคาไวๆอยู่นะครับ
ไวๆว่ะ
<laughs> ไวๆ
ชิวชิวชิวกว่าบันไดเยอะ
สถานที่อีกแห่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเจดีย์แดงชูเรโต เจดีย์ชื่อดังบนยอดเขาในสวนอาราคุระเซนเงนซึ่งหันหน้าไปทางภูเขาไฟฟูจิ โดยมีบันไดให้ขึ้นถึง 398 ขั้น เจดีย์นี้สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงเหยื่อจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชมความสวยงามของเจดีย์แห่งนี้ในช่วงเดือนมีนาคม เมษายน จะมีดอกซากุระบานด้วยนะคะ ส่วนช่วงเดือนพฤศจิกายน ก็จะมีใบไม้เปลี่ยนสีให้ได้ชมกันแบบนี้ค่ะ
ฟูจิ เป็นไงบ้างครับพี่โบ
ล้มเหมือนขาจะพลิกเอาเรื่องเลยนะน่ะ นี่ลากไม้นี่ ยังไงก็เดิน <laughs> ระวังระวังหน่อยนะคะเดี๋ยวไปต่ออีกหลายที่เดี๋ยวไม่ไหวไปเดี๋ยวลองไปนวดดู
อันนี้เป็นต้นอะไรครับเนี่ยทำไมสีใบมันเป็นแบบนั้น
มันเป็นเหมือนต้นสนพี่แบงค์จริงๆต้นสนนะมันไม่ค่อยเปลี่ยนสีนะไม่แน่ใจมันใบไม้เปลี่ยนสีหรือมันจะตายเขาบอกต้นสนนะคือมันจะ evergreen มันจะเขียวอยู่ตลอดเวลาแต่นี่มันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองด้วยหลายต้นเลยอาจจะเป็นไปได้เนอะว่ามันเป็นใบไม้เปลี่ยนสีของต้นสนด้วย
ช่วงเปลี่ยนสีของมันเนาะ
ไม่เคยเห็นมาก่อน สวยดีค่ะ
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นศาลเจ้านะครับ อันนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย สู้แสงอ่ะ
สู้แสงหลับตาสู้แสง
ไม่สู้แล้วแสง
สุดๆ
ตอนนี้เราก็มาถึงเจดีย์แดงแล้วนะครับถ่ายรูปอะไรกันเรียบร้อยแล้วบนนี้ก็เป็นภาพมุมสูงของฟูจินะครับถ้าถ่ายรูปผ่านเจดีย์แดงแล้วเห็นหลัง background เป็นฟูจินี่สวยมากนะ
เจดีย์แดงนะคะหรือเจดีย์ชูเลโตเนาะคนที่เขามาเที่ยวกันก็น่าจะมาดูตัวเจดีย์ที่ค่อนข้างสวยเป็นเจดีย์แดง background หลังก็คือภูเขาไฟฟูจิ
ฟูจิ
สวยๆมากๆเลยเมื่อกี้ก็คือต่อแถวถ่ายรูปกันแบบมาราธอนมากเหมือนการแข่งขันอย่างหนึ่งเราก็สู้อยู่เราก็เลื่อนนักสู้อยู่ได้รูปเรียบร้อย
แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าซากุระนะครับจะสวยมากเลย
สวยกว่านี้อย่างที่บอกนะคะถ้าช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะค่ะก็มาอย่างช่วงที่โบแบงค์มานะคะช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะเป็นต้นไปแต่ถ้าช่วงหน้าซากุระช่วง
ใช่ครับ น่าจะเป็นมีนาเมษาถ้าจำไม่ผิดเนาะ
มีนาเมษา เนาะจะสงกรานต์เราวิธีการเดินขึ้นก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้พลูฟแล้วพิสูจน์ดูแล้วคิดว่า
ทางลาดดีกว่าบันได
ทางลาดดีกว่าเพราะบันไดเหมือนมันเหนื่อยกว่านะพี่แบงค์
ทางลาดเราค่อยๆขึ้นมาสบาย
ข้างบนนะคะเหมือนไม่มีอะไรมีแค่ตัวเจดีย์แดงเนาะแล้วก็จุดถ่ายรูปชมวิวกับภูเขาไฟฟูจินะคะอาหารอะไรไม่มีแล้วเนาะข้างบนเพราะฉะนั้นถ้าจะทานอะไรก็เดี๋ยวลงไปทานข้างล่างกันอย่างเดียวค่ะวันนี้นะคะสำหรับทริปที่มาเจดีย์ชูเรโตที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็จบแล้วไปเที่ยวที่อื่นต่อกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ ไปกันครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย การสื่อสารไม่ถูกต้อง พี่อันผักเหรอ
มันยังไงนะคุณ
ฮะเขาตากผ้ายังคุมโทนอ่ะ ญี่ปุ่นอ่ะ ยังเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะ
เป็นระเบียบสุดๆ
ทำไมเขาห่อใบผักกาดด้วย
โอ้จะล้ม
สั่งอะไรพี่อ่าน
อเมริกาโน่
นี่มันเผาปะเนี่ย
นี่อยากกินอันเนี้ย
ใช่ไหมมันคือมันเผาใช่ไหม
มันเผาใส่
ชี้
ทู
Dark roast or light roast would you like?
เอา light ไหม
Light.
Light.
Light. Hot.
Cold ice.
Ice. Hot. Hot. Ice.
And ice cappuccino iced latte. Iced latte ร้านแบบจุบุจุบุมาก
เดี๋ยวมาทานกาแฟกันนะคะ เป็นร้าน local ค่ะ พี่อัน search มาดู
แต่ร้านเขาน่ารักดีนะ ดูมุมนั่งทานกาแฟนะครับชิลๆด้านหลังนี่กับสไตล์แคมปิ้งนะครับ ใช่
อุ้ยสวยมาก
ดูทั้งทริปเลยเหรอคุณดิ
สวย ดูเขาทั้งวัน
ไม่เหมือนเขาน้อยที่บ้านเหรอ
ไม่เหมือนเขาน้อย ประมาณนี้แหละแต่ไม่มีหมวก
ก็เปิด
อีกแล้วชัดอีกแล้วโอ้ยแบงค์จอดเลยจับก็จับ เขาก็ทำอย่างนี้ไง สวยไหม
ที่ต่อไปนะคะที่มากันก็คือจะไปดูนี่พี่แบงค์น้ำตกภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชิไรโตะ
ชิไลโตะ ชิไลโตะ
Waterfall
Waterfall ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าน้ำตกเส้นด้าย เขาบอกว่าช่วงใบไม้เปลี่ยนสีพี่แบงค์หลังน้ำตกก็คือจะเป็นใบเมเปิลใบไม้เป็นสีสวยเลย ตอนนี้ก็มาจอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเสียค่าจอดรถหรือค่าเข้าไม่รู้อะ
500 เยนเนาะ
500 เยน
500 เยน
แล้วก็มีทางเดินไปค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินไปสำรวจดู
ได้ครับไปดูว่าจะสวยขนาดไหน
ไม่รู้ว่าเดินไกลหรือเปล่าเขาบอกประมาณ 300 เมตร
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ
นี่ อลังการไหมครับพี่โบ
มันก็ใหญ่อยู่นะพี่แบงค์เต็มเลยอะ
อลังการไหม
น้ำตกเส้นด้ายใบไม้ตอนนี้ก็กำลังเหมือนจะเปลี่ยนสีนะเหมือนไอ้นี่ไหมน้ำตกผิวเมืองจันทร์
อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ ลงเข้าไปดู ชั้นล่างของน้ำตกเส้นด้ายนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปจากมุมด้านบนตรงจุดชมวิวมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินลงไปถ่ายรูปจากมุมด้านล่างมานะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ไปกันครับ เราก็ถึงน้ำตกเส้นด้ายแล้วนะครับ นี่มุมด้านล่างนะครับ พี่โบเป็นไงบ้างครับผม
สวยพี่แบงค์น้ำตกอะมันชื่อน้ำตกชิไลโตโนทาคิเขาบอกว่าความหมายมันก็คือน้ำตกเส้นด้าย น้ำตกที่ไหลออกมาพี่แบงค์มันจะคล้ายๆแบบเส้นด้ายสีขาวอะไรอย่างเงี้ยใหญ่มากเลย แล้วถ้ามันเป็นแบบใบไม้เปลี่ยนสีอะพี่แบงค์น่าจะสวยเลยเนาะ
ด้านหลังนะด้านหลังเนาะแต่เสียงมันแบบกระหึ่มมากเลยเนาะเป็นไงบ้างครับคุณนี่สวยเปล่า
มีละอองมาด้วยแบบละอองละออง
เปียกไหม
ใช่ใช่เขาน่าจะให้ลงเนาะ
<laughs> โดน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  ต้นไม้มันก็สวยดีเนาะ
สวยเนี่ย
น้ำโคตรใสเลยอะ
น่าลงไปยืนอ่ะ
น่าจะหนาวน่าดู น่าจะเย็นน่าดู
กินส้มตำตรงนั้นนะ
น้อยที่บ้าน
ส้มตำมอ
ไก่ย่าง
โหดนั้นนะ
ไก่ย่าง
โหดนั้น
ตำนะสุด แบบสวยกว่าในแบบในภาพ อันนี้คือน้ำลายอยู่หิวอยากกินส้มตำ
ถ้าบ้านเราก็คือเอาส้มตำมาตำได้เลย
ตอนนี้ปูเสือแล้ว
พอเห็นน้ำตกก็หิวหิวส้มตำเลยทีเดียว
นั่งกินส้มตำจุ่มขาเงี้ยเหรอ
นี่ก็เป็นสะพานนะครับ ข้ามตัวลำธารนะครับ ที่มาจากน้ำตก ก็จะได้เป็นจุดถ่ายรูปชมวิวได้อีกมุมหนึ่งสวยเลยนะครับ
ก็คือน่าเอาส้มตำมานั่งกิน
คิดถึงเจ็ดสาวน้อยเลยอ่ะน่าเอาส้มตำมานั่งทาน
น้ำเหรอ
เราไปไหนนะพี่ส้ม
มาสะพานตรงนี้ค่ะ แลนด์มาร์คที่ญี่ปุ่นนะคะ
สถานที่ต่อไปนะคะก็คือสะพานลอยฟูจิซังยูเมโนะโอฮาชิกับวิวฟูจิอันยิ่งใหญ่
อันนี้เป็นสะพานจักรยานอาชีพ
จุดมุ่งหมายของเรานะคะ ก็คือจะไปถ่ายรูปกับสะพานลอยโดยมีฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิใช้เวลาขับรถจากเมืองชิซุโอกะประมาณ
ถ้ามองไกลๆสวยเหมือนกันนะเนี่ยคนมาถ่ายเยอะเหมือนกันนะ
40 นาทีค่ะ ยังไงก็ฝากเตือนนักท่องเที่ยวนะคะ ให้เคารพกฎระเบียบกันด้วย เนื่องจากสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะ
รอคิวถ่าย
ไม่รุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว
พร้อมไหม
ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านนะคะ
ได้แบบได้รูปสวยๆต่อคิวนิดนึง
EP ต่อไปก็จะพาทุกคนไปเดินชมความสวยงามของทะเลสาบคาวากุจิโกะ และไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของเสาโทโรอิแห่งท้องฟ้า หมู่บ้านน้ำใสที่ยังคงเป็นไฮไลท์ของนักท่องเที่ยว อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ที่ช่อง Bank Society ค่ะ